ยกมาถวายได้เลยนะ อันไหนก็ โยมจากกรุงเทพนายแพทย์ทวีศักดิ์ ฝากมาถวายร่วมบุญ 10,000 บาทมาร่วมสร้างเจดีย์ใหญ่ เช้านี้ได้ถวายรถเบนซ์คันใหญ่ ใครไปใครมาลำบาก ก็เอามาใช้ได้มาใช้ได้หรือใครไม่มี ใคร ลำบากอยู่ไม่มีรถก็มาขอได้ด้วย วันนี้มีรถเบนซ์มาหนึ่งคัน ผู้เฒ่าผู้แก่คนใจบุญ คนใจบุญเอามาถวายให้ถวายให้แล้วก็คนในลำบากที่ ไม่มีงบมีทุนซื้อให้พ่อให้แม่ที่เดินไม่ได้ก็มารับบริจาคได้เลย แต่อานิสงส์ทันตา วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ทุกคนก็ ทั่วประเทศก็ฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน สำคัญทุกวันทุกเวลา สำคัญทุกลมหายใจเข้าออกอะไรที่จะเป็นบุญเป็นอานิสงส์เป็นกุศลเราก็รีบทำ เราก็รีบทำอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเราเห็นคนอื่นทำแล้วก็ปล่อยอนุโมทนาสาธุเราก็มีส่วนแห่งบุญ เราเอาบุญตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ใครอยากจะมาร่วมบุญก็เอาขันมาตั้งเอาไว้เลยก็ได้เอามาตั้งไว้ตรงนี้ก็เอง ขันใหญ่ๆใบเหลืองๆขันทองเหลืองใบเก่าไม่รู้หายไปที่ไหน นี่ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะมาร่วมบุญก็มาได้มาได้เลย มาร่วมกันสร้าง พระมหาเจดีย์ใหญ่พุทธเมตตาหลวงในนามของพระพุทธองค์ ฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเรา วันที่30วันที่30หลังจาก อุโบสถปักแรกก็จะได้ทำพิธีบูชาใหญ่ บูชาภพภูมิสถานที่ก่อนที่จะได้ลงเสาเข็ม วันที่30ที่จะถึงนี้ก็บอกกล่าวพี่น้องเรามีโอกาสก็ให้มาร่วมกัน จะได้พาทำพิธี บูชาภพภูมิเจ้าที่แม่พระธรณี เพื่อความเป็นสิริมงคลบอกกล่าวให้มาสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน ได้ มีภาวนามา ขอรถเบนซ์ แล้ว เอาได้อานิสงส์ใหญ่ พอเดินไม่ได้ ก็จะได้เอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ถวายปุ๊บก็ได้อานิสงส์ปั๊บทันที มีความสุขเอาบุญแต่น้อยๆบุญเราก็ค่อยสร้างสะสมไป จากน้อยๆนี่แหละไปหามากๆการเจริญสติการเจริญปัญญาการวิเคราะห์ ทำความเข้าใจขณะยังมีลมหายใจอยู่เราอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็ดูใจรู้ใจของเรา อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินโอกาสเปิดให้การเวลาเปิดให้อย่าไปทิ้ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราทำบุญได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทำบุญให้กับตัวเรา ทำบุญให้กับหมู่ให้กับคณะให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน วันที่30ที่จะถึงนี้ก็จะได้พา ทำพิธีบูชาใหญ่ บูชาสถานที่ บูชาสถานที่ภพภูมิ เทวดาแม่ธรณี ญาติโยมท่านใดมีผลหมากรากไม้ก็มาร่วมกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาจัดธงด้วยนะจัดธงหน้าวัวจัดอะไรต่างๆช่วยกัน เป็นบุญของทุกคน การทำบุญใหญ่จะไปคนเดียวก็ยากลำบากอยู่ เราก็ต้องช่วยกันบุญสมมุติเราก็ต้องช่วยกัน แต่บุญวิมุตติการละกิเลส ก็อยู่ที่ใจของเราเราต้องขัดเกลาเอาแก้ไขเอา ไปนิพพานเนี่ยไปคนเดียว ไปทางเส้นเดียวไปคนเดียว แต่ บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ ไปร่วมกันสร้างร่วมกัน มีโอกาส เรามีโอกาสได้ทำร่วมกัน บุญใหญ่ที่สุดในระดับของสมมุติคือการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานให้เหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาได้กราบไหว้สักการะบูชา เป็นองค์แทนของพระพุทธองค์จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากส่วนที่ท่านเสด็จมามากมาย อยู่ที่บ้านของคุณลุงทองดีถ้าญาติโยมท่านใดได้ไปเห็นแล้วจะ เกิดเหตุอัศจรรย์ทึ่งเลยทีเดียว ก็ท่านเคยมีบุญมีบารมีต่อเคย นั่นกันกับองค์พระธาตุตรงนั้นมา ก็ไม่ใช่ว่าจะเสด็จมาทั่วไป ท่านเสด็จมามากมายก็จะได้ สร้างเจดีย์เสร็จก็จะได้เอาอัญเชิญมาไว้ที่มหาเจดีย์ ให้ทุกคนได้กราบได้ไหว้กันให้เป็นสิริมงคลของชีวิต ส่วนอยากจะดับทุกข์ได้ก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านค้นพบเอามาเปิดเผยท่านสอนเรื่องอะไรเราก็พยายามปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราท่านถึงบอกให้เชื่อ การสร้างบารมีการละกิเลส แต่ก่อนใจของเราบริสุทธิ์ใจของเราหลงถึงเกิดเพียงแค่การเกิดนะเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่แต่เวลานี้เขามาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเอาไว้ แล้วก็ยังเกิดต่ออีก เราก็ต้องพยายามเจริญสติ เข้าไปอบรมใจของเราแก้ไขใจของเรามองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน การสร้างบุญสร้างอานิสงส์เราก็ทำ ไม่ใช่ว่าไม่ทำ ต้นไม้ก็มีทั้งเปลือกทั้งแก่นทั้งกระพี้ อิงอาศัยกันอยู่ เราจะเอา สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้ เราก็ต้องทำความเข้าใจให้หมดสมมุติวิมุตติ กายของเราประกอบด้วยอะไรทำไมท่านถึงว่าขันธ์ห้าเป็นของทุกข์ขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์ มีวิญญาณเข้ามายึดมาครองเป็นยังไง เราก็ช่วยกันดูแลแก้ไขเอาปรับปรุงเอาการละกิเลสก็ของเรา เราอย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาละให้ใช้การไม่ได้ บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น เราเกิดมาก็เพื่อที่จะ หาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้นให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่าพากันมัวเมาเล่น อะไรที่จะเป็นบุญเป็นกุศลให้รีบทำเสีย ก่อนที่จะหมดลมหายใจเพราะทุกคนเกิดมาตายหมดไม่ตายช้าก็ตายเร็ว ก่อนที่จะถึงเวลานั้นเราพยายามสร้างประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดคือทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพราะความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่หลวงพ่ออนุเคราะห์ลงศพให้มา2 ปีกว่านี้ก็ร่วมจะ200ใกล้ๆจะถึง300แล้ว นี่แหละทั้งกลางวันกลางคืนบางทีตีหนึ่งตีสองก็มา เรียกขอโรง อนุเคราะห์ให้ พวกเราก็มีโอกาสได้ทำบุญทุกอย่าง ได้ทำบุญทุกอย่าง บางทีฝนตกก็มาเรียก ทุกอย่างเลย แต่ก่อนนี่อนุเคราะห์ให้เฉพาะตำบลสำราญ เดี๋ยวนี้มาตั้ง7-8 ตำบลรอบเขตของขอนแก่น ก็เลยว่าตายได้ครั้งเดียวอนุเคราะห์กันไป มอบให้ศพละ 5,000 ผ้าไตรจีวรผ้าขาวแล้วก็โลงศพธูปเทียน ให้ไปช่วยฌาปนกิจศพให้เรียบร้อย ในโอกาสพวกเราก็ได้มาร่วมกัน พาทำบุญสร้างบุญทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ที่อยู่ที่กิน เราก็ช่วยกันทำให้สมบูรณ์แบบ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ สำคัญในทางสมมุติ สำคัญของประเทศเป็นวันแม่แห่งชาติระลึกนึกถึงแม่ก็ไปกราบไปไหว้ มีอะไรก็คอยช่วยดูแลรักษา ให้ ความ ท่าน ให้พรหมวิหารความเมตตากับบุตรทุกคน ทำใจให้เหมือนแม่ แม่แม่แม่รักลูกทุกคน แม่น้ำ แม่น้ำอะไรแม่ทัพอะไรก็ คำว่าแม่เนี่ยยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ ถึงยกให้เป็นแม่ แม่พระ ไม่ใช่แม่ยักษ์แม่มารนะต้องเป็นแม่พระถึงจะถูกตั้งใจรับพรกันนั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก การโน้มสำเนียกดูมีสร้างความรู้สึกโน้มเข้าไป รู้กายของเรารู้การหายใจเข้าออกของเรา ฟังไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจนะ อย่าไปเพ่งลมหายใจนะอย่าไปจดจ่อ การสูดลมหายใจยาวๆผ่อนลมหายใจยาวๆในกายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจนให้เรารู้อยู่ที่ปลายจมูกก็พอว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราเหมือนกับนายประตูทวาร นั่งอยู่ตรงที่ประตูรถคันไหนวิ่งเข้ามาก็รู้รับรู้รถคันไหนวิ่งออกก็รับรู้เรารู้ให้ต่อเนื่องทั้งเข้าทั้งออกเขาเรียกว่ามีความรู้ตัวทั่วพร้อมสติสัมปชัญญะ เราพยายามสร้างตรงนี้ขึ้นมาให้ต่อเนื่อง ถ้าพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ ถ้ามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่องใจที่อยู่ในกายของเรานี่แหละหรือว่าวิญญาณซึ่งอยู่ในกายของเรานี่แหละเขาจะคิดปรุงแต่งส่งไปภายนอกเราก็จะรู้เท่าทันเห็นการเกิดการดับถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจหรือว่าอาการของขันธ์ห้า ใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่เราก็จะเห็นใจเคลื่อนเข้าไปรวมกับอาการของขันธ์ห้า ใจก็จะดีดออกจากความคิดก็เรียกว่าพลิกจากของที่คว่ำหรือว่าแยกรูปแยกนามใจก็จะว่างกายก็จะเบา ความรู้ตัวของเราก็จะตามเห็นการเกิดการดับของความคิดซึ่งเรียกว่าเห็นกองสังขารเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ตามดูรู้เรื่องทุกเรื่อง เราก็จะมองเห็นความเป็นจริงว่าชีวิตของเรานี้เป็นอย่างไรมาอย่างไร ทุกคนสร้างบุญมาดีถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคนก็สร้างบารมีกันมาอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีบุญมีโอกาสเหมือนกันหมดแต่ในระดับของสมมุติความขยันหมั่นเพียรตรงนี้อาจจะ ไม่เหมือนกันบางคนก็ลำบากบางคนก็มีความพร้อมทั้งสมมุติบางคนก็ยังไม่มีความพร้อมเราก็ต้องหัดวิเคราะห์หัดสังเกตหัดทำความเข้าใจ ในหลักธรรมจริงๆแล้วทั้งความอยากความไม่อยาก ต้องละออกให้มันหมดคือดับความเกิดของตัวใจแต่เวลานี้ใจทั้งเกิดด้วยทั้งหลงด้วย มาหลงอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเองเอาไว้ กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาเหตุหาผลเหมือนกัน กำลังสติปัญญาของเรามีเพียงพอเราต้องตามชี้เหตุเห็นเหตุเห็นผลแยกรูปแยกนามตามดูตามละตามแก้ไข ทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมายืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราเข้าใจวิธีเราเข้าใจแนวทางแล้วเราพยายามพากันไปดำเนินการเจริญสติเป็นอย่างนี้ ความรู้โตที่ต่อเนื่องกันเป็นนี้กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ ช่วงใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแสกิเลสเพราะว่าใจของคนเราชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง เราเจริญสติเข้าไปอบรมไปบ่มไปอดไปสารพัดอย่าง ไปอบรมใจของเรา ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาขนาบแล้วก็นาบอีกตีแล้วตีอีกแก้ไขแล้วแก้ไขอีกจนใจคลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์มองเห็นความเป็นจริงนั่นแหละท่านถึงบอกให้เชื่อก็ต้องพยายามเอานะการได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีการเต็มเปี่ยม การสร้างบุญบารมีนี้เรามีโอกาสได้สร้างร่วมกันอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องกันสักนิดนึง อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ปากกันไหวพระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจนะ